หลวงพ่อสมหมาย วัดศรี
ศรีโพนเมือง
โพนเมืองสกลนคร พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระในสายของหลวงปู่มั่น เป็นพระ เจริญกรรมฐาน ผู้ทรงความศักดิ์สิทธิ์ ประทานพร ให้กับเอาหัวเข้าไปดิ ท่านเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ลูกเป็นเศรษฐีวัดอย่างหลวงพ่อกิจพูดด้วยเถิด
ท่านจะ ประทานความสำเร็จให้สำหรับคนที่มา ขอพรและตั้งจิตอธิษฐานนี่ปกติ หลวงพ่อสมหมายอยู่ในป่าอยู่องค์เดียวอยู่รูปเดียวอยู่ สมถะ แต่ว่าได้มาเป็นเจ้าวาดที่นี่เพื่อที่จะมา ประทานพร อวยพร อธิษฐานจิตให้ผู้ที่ปรารถนาความสุขความเจริญความดีและ การพ้นทุกข์บรรลุธรรมหลวงพ่อสมหมายท่านประทานพรให้เนี่ย ขอเชิญ มา รับบุญกับเนื้อนาบุญที่ มนุษย์ทั้งหลายจะหา ได้ยากแล้วณโอกาสนี้ชาวสกลนคร โปรดทราบ เราได้เปิดความจริงให้ โลกได้รู้แล้วหลวงพ่อสมหมาย พระอริยสงฆ์ มาจากชั้นพรหมสูง ได้เป็นผู้ บำเพ็ญเพียรเป็นลักษณะของ พระผู้บำเพ็ญเพื่อพ้นทุกข์บรรลุธรรม นี่ถ้าคนที่เคยรู้จักหลวงปู่ฟั่น ก็จะได้เห็นว่า หลวงพ่อนี่แหละหลวงพ่อสมหมายนี่แหละ เป็นผู้ที่มี จริยวัตรไม่ต่างกันกับหลวงปู่ ฟั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ดุลหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบหลวงปู่เทศ รวมกระทั่งถึงได้มี ผู้ที่ ได้รับญาณว่าหลวงตามหาบัว ยืนยัน ว่าท่าน ดีแล้ว หมายความว่าสำเร็จแล้วนี่ญาติโยม เตรียม ตัว และก็พร้อมจะรับ ให้ผู้คนทั้งหลายมากราบไหว้ใช่ไหม
สา
ใช่มาปฏิบัติธรรม
มาปฏิบัติธรรมด้วย
ไป
เนื้อนาบุญนี่โอ้โหโชคดีเลยพวกนี้
วันนี้นะครับหลวงพ่อ
นี่ หลวงพ่อสมหมาย ท่านจะ ประทานความสำเร็จให้กับผู้ที่ตั้งจิตอธิษฐานอยากได้อะไรอธิษฐานเอา โอ้ดูท่านเมตตามากนะมือท่านแบบมีพลังแห่งความเมตตานะ มันเป็นพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ผมขอตั้งใจไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอตั้งใจไว้ก่อนแล้วเมื่อจะบัดกัน
นี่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 
เดี๋ยวที่ปั่นนี่ผมขอตั้งใจไม่เนี่ย
เสริมเหรอเสริมเหรอ
เสริม อันขอพรดังๆนะครับผมมีตั้งใจว่าอยากเป็น
ไม่ธรรมดา
ทำบำรุงพระพุทธศาสนาอยากมีเงินอยากเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีในการเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้มันเจริญรุ่งเรืองตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมืองนำขอพรนำองค์พ่อได้โปรดประทานพรให้ลูกหลานได้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้เด้อสาธุเด้อพ่อเด้อ
พอหลายคนเลยคนเลย
สาธุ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 
ไปเลย
ท่านได้ มี พรรษาแห่งการเป็นภิกษุสงฆ์มา40พรรษานี่บวชมาตั้งแต่อายุ15ปีเป็นสามเณรมาก่อน แล้วหลังจากนั้นไม่ได้ออกจากผ้าเหลืองเลย ไม่ได้ใช้ชีวิตฆราวาสเลย มุ่งเน้นอยู่กับการบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งบัดนี้ อายุ60กว่าแล้ว เนื้อนาบุญของประเทศไทย ซึ่งจะหาได้ยาก และที่ ฝ่าเท้าของท่าน มี สัญลักษณ์ของธรรมจักร นี่หลวงพ่อฝ่าเท้าธรรมจักร
สาธุ
นี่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 
ครับ
นี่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 
สาธุ
นี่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 เอ้ยนี่นี่
ผมอธิษฐานได้เลยนะ
อธิษฐานเลยเด็ก พระอริยสงฆ์นี่ท่านให้อธิษฐานท่านจะ ประทานความสำเร็จให้ และวาจาท่านศักดิ์สิทธิ์นะขอบอก
หมดสิ้นหนี้สิน
ดีดีดีขอบอก
ความเจริญ
เราโชคดีมากเลยได้มาณสถานที่แห่งนี้ชาวสกลนครเอ๋ย
ในชาตินี้
ท่านได้ มีเพชรเม็ดงาม อยู่ในจังหวัดท่านแล้ว เนื้อนาบุญ ทำบุญกับเนื้อนาบุญที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ผู้นั้นก็จะได้รับความสำเร็จได้รับบุญมากมายมหาศาล และได้รับพรที่จะทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนี่ท่านไม่พูดเลยหลวงพ่อพูดคนเดียวคิดไหม คิดดูแล้วกัน ขอยืนยัน ผู้ใดก็ตามมีโชคจะได้มาให้ท่านได้ ประทานพรและก็ ลูบศีรษะให้จะมีแต่ความผาสุกความเจริญ และความสำเร็จนี่หลวงพ่อสมหมาย ดังใจหวังตามนี้ ดีดีดี ขอบอกว่าท่านจะเป็นผู้ ใช้วาจาอันน้อยนิด เป็นผู้ที่ จะเปล่งวาจาก็จะ เฉพาะเรื่องของความจำเป็น นอกนั้นท่านก็จะไม่ ใช้วาจาให้ใครได้ยินไม่ได้พูดในสิ่งที่เรียกว่า เพ้อเจ้อหรือพูดให้เกิดความเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นจึงเป็น อริยสงฆ์ผู้มีวาจาอัน ศักดิ์สิทธิ์นี่ขอบอกเนี่ยถ้าพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นแหละ น้ำใจประเสริฐมีความเมตตา ต่อผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละ ไอ้ปานเข้ามายัง แล้วเหรอ นี่โอ้โชคดีมากเลย ขอบอกเลยเนี่ยเนื้อนาบุญเลยเนี่ยแหละ พระสุปฏิปันโน
ฝากตัวเป็นศิษย์ คนหมดแล้ว
สรุปก็คือพระอริยสงฆ์อ่ะ น่าจะ เข้าพระนิพพานชาตินี้แหละ
สาธุ
เพราะดูแล้วท่านก็ ไม่มีอะไรค้างคาแล้วนี่
ครับ
มีแต่เมตตา
ใช่ครับ
เมตตาอย่างเดียว <laughs>
เมตตาอย่างเดียว
เมตตาสูงส่ง
ใครทำไม่ดีก็เดี๋ยว
เมตตาสูงส่ง
ไม่เคยตำหนิครับหลวงพ่อ
ไม่มีอะไรให้บากหมางในจิตใจ
ไม่เคยตำหนิจะทำผิดทำอะไรท่านไม่ตำหนิเลยว่าอะไรให้มันไม่เคยพูดเลยครับ
อ๋อเหรอโอ
พระสงฆ์ที่นอกรีตอะไรท่านไม่เคย
้ นี่ท่านมีเมตตา ท่านเป็นพรหมใหญ่ลงมา บำเพ็ญเพียร
บอกใครภาวนาก็ได้อย่างนั้นแหละประมาณนี้นะประมาณนี้
หลวงพ่อสมหมาย
พระเมาอย่างนี้เขาบอกว่า
สกลนคร ศรีโพนเมือง
ครับวัดศรีโพนเมือง
อำเภอเมือง ก็ญาติโยมมากราบไหว้กันได้เลยขออนุโมทนากับคนที่มีบุญได้มากราบไหว้ท่านจะประทานพรให้เราอธิษฐานและท่านจะประทานความสำเร็จให้สมความปรารถนาตามนี้
วัดศรีโพนเมือง เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมของเมืองสกล พระยาประจันตประเทศทีทานเจ้าเมืองสกลเป็นผู้สร้างวัดศรีโพนเมือง มีเกี่ยวข้องอะไรกับรัชกาลที่ 5 พระยาประจันประเทศทีนาทีและรัชกาลที่ 5 ความเกี่ยวข้องที่สำคัญ พระยาประจันประเทศทีนาที ง่วนคำพรหมสาขาณสกลนคร เป็นเจ้าเมืองสกลองค์สุดท้ายและผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคนแรกมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมืองสกลนครให้เข้าสู่ระบบการปกครองส่วนภูมิภาคในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการปฏิรูปครั้งใหญ่ของประเทศสยาม ความเกี่ยวข้องที่สำคัญระหว่างพระยาประจันตประเทศธานีและรัชกาลที่ 5 มีดังนี้ การเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการปฏิรูปการปกครองประเทศครั้งใหญ่โดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็นมณฑลและจังหวัดพระยาประจันประเทศทีนาทีได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคนแรกทำให้การปกครองเมืองสกลนครเปลี่ยนแปลงจากระบบการปกครองแบบเดิมมาเป็นระบบการปกครองแบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น การพัฒนาเมืองสกลภายใต้การนำของพระยาประจันประเทศทีนาทีเมืองสกลได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆเช่นการสร้างถนนหนทางการส่งเสริมการค้าและการเกษตรซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่มุ่งเน้นการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า การอนุรักษ์วัฒนธรรมพระยาประจันประเทศทีนาทีให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองสกลนครโดยได้รวบรวมและบันทึกประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองสกลนครไว้ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ การรับราชการพระยาประจันประเทศทีนาทีเป็นข้าราชการผู้ซื่อสัตย์สุจริตและมีความสามารถในการบริหารจัดการทำให้ได้รับความไว้วางใจจากรัชกาลที่ 5 และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญหลายตำแหน่ง บทบาทของพระยาประจันประเทศทีนาทีจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเมืองสกลนครและประเทศชาติในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศไทย วัดศรีโพนเมืองเป็นวัดเก่าแก่พระอริยะเจ้าหลายองค์เคยมาบำเพ็ญพักที่แห่งนี้มากมาย